K90 นะครับ 4K นะครับ 60 ES นะครับ เนื่องจากนะครับกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่ เปิดตัวตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ต้นปีกลางๆปีนะครับ แล้วก็มีการ discontinue ไปแล้วนะครับ ไม่มีการจำหน่ายนะครับตามเว็บทั่วไปแล้ว นะครับ เท่าที่เรายังจะสามารถนะครับหาข้อมูลนะครับ ก็คือให้พิมพ์นะครับ K90 4K 60 ES เข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะยังจะเจอนะครับภาพนะครับของรุ่นนี้อยู่ บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งร้านไทยนะครับที่ขายก็จะมีร้าน Nanotech นะครับ
นำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีน
ตัว K90 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีLead 8 ด้วยนะครับ Lead 8 นะครับ V39 นะครับ แล้วก็ Bolt Dragon นะครับ V39 นะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับของกล่องนะครับ body นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็สามารถหาข้อมูลเองได้เลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะหานะครับเนี่ยกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องจะเหมือนกันนะครับ เพราะออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ เพียงแต่ตีแบรนด์เป็น2แบรนด์เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ Bolt Dragon นะครับ ยังจะเห็นอยู่บ้างนะครับ ในร้านอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ d e s g a t e นะครับ แล้วก็ Shopee อันนี้จะเป็นของ Shopee ฟิลิปปินส์นะครับ ไม่ใช่ Shopee ไทยนะครับ น่าจะเป็นสต็อกค้างนะครับ 14,000 เปโซหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ย สกุลเงินของฟิลิปปินส์ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จาก AliExpress นะครับ Lead 8 นะครับ ตามนี้ นะครับ ตัวกล่อง นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าร้านไหนมีกล่องบ้างนะครับ ของตัว Lead 8 นะครับ อันนี้โบดากอนนะครับตัวหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายกันนะครับ กล่องจะคล้ายกันเลยนะครับ แค่ตีแบรนด์เท่านั้นเองนะครับเนี่ยโบดากอนนะครับ ส่วน Lead 8นะครับเนี่ยฮะจะเป็นตัวนี้ นะครับ ร้านนี้นะครับ ดูกล่องนะครับ หน้าตานะครับที่ซื้อมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับตัวเมนูนะครับจะแตกต่างนะครับกับตัวที่ผมทำรีวิวนะครับตัว K90 นะครับ เมนูจะเป็นออกสีขาวดำนะครับแล้วก็เหลือง นะครับ ส่วนตัว K90 ที่ผมทำเนี่ย ตัวเมนูจะเป็นสี ฟ้า นะครับ ให้สังเกตดูนะครับเนี่ย ที่เมนู เดี๋ยวคร่าวๆจะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ายังจะพอหาได้อยู่นะครับ แต่ว่าของจะไม่มีขายแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ายังพอมีข้อมูลให้เราได้ค้นหากันบ้าง นะครับโบดากอนเนี่ยฮะ จอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนนะครับแล้วก็ระบุนะครับสเปคนะครับ ว่าเป็น iCatTech V39 4K 30 Frame นะครับ Sony IMX078 นะครับแต่ถ้าเป็น K90 เนี่ยจะลงสเปคน่าจะไม่ตรงนะครับเนี่ย เป็น Umbrella อันนี้คือลงมั่วนะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ของฟิลิปปินส์ ไม่ได้ลงอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเอาของ AliExpress แล้วกัน ของ AliExpress นะครับ ลงเหมือนกันเลยนะครับ iCat V39 นะครับแล้วก็ใช้เป็น CCD sensor เป็น Sony นะครับ เดี๋ยวลงไปดูในรายละเอียดของตัว รายละเอียดของตัวนี้กัน นะครับบางร้านก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับ เป็นชาร์ตนะครับ ต่อไม้นอกได้ 2.5 มิลนะครับรีโมทนะครับกันสั่นนะครับ LDC on นะครับ Automatic Low Light นะครับกันน้ำลึกนะครับมีโหมดเว็บแคม นะครับของผมไม่มีโหมดเว็บแคมนะครับ เนี่ยกล่องนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ว่าตอนสเปคตัวนี้นะครับดันเป็น iCatTech นะครับ iCat Real 4K นะครับ Low Power Consumption นะครับ แล้วก็เซนเซอร์เป็น Sony IMX 08386 นะครับกลับกันนะเห็นไหมฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ เราลองดูของตัวโบดากอนนะครับ รายละเอียดตรงนี้จะมีเหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยรูปเดียวกันนะครับ อันนี้คือโบดากอนนะครับ โบดากอนนะครับ ส่วนตัวนี้คือ Lead 8นะครับแค่โลโก้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็น K90 ของผมนะครับจะลงอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับรายละเอียดไม่มีอะไรมาก นะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่มือสีแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมรีวิวแกะกล่องแล้ว กันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับที่ ตัวไฟล์ภาพนะครับ ตัวไฟล์ภาพนะครับที่เป็นความละเอียดนะครับ 4K 60 เฟรมนะครับ bitrate นะครับของไฟล์นะครับจะค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยประมาณ 120 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งเป็นความจุหรือ bitrate นะครับที่เกินมาตรฐานของตัว Memory Card ที่ใช้งานนะครับ เราเลยจะไปต้องใช้ Class 10 นะครับ U3 นะครับ Memory Card นะครับ ที่เป็น Class 10 U3 High Speed นะครับ A2 หรือ V90 นะครับประมาณนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่า bitrate ค่อนข้างสูงนะครับ 4K 60 เฟรมจะเป็นแนว Double Frame นะครับ ไม่ออก 4K แท้ๆนะครับ ดูยังไงก็เป็น 4K หลอกๆนะครับ จะสู้ 4K 30 เฟรมไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น 4K 30 เฟรมนะครับ bitrate นะครับเฉลี่ย นะครับจะประมาณแค่ 60 นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานใน Memory นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อ double frame ขึ้นนะครับ ก็คือกิน bitrate สูงขึ้นมานะครับ รุ่นนี้เลยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเป็น 60 เฟรมก็ 120 เลย นะครับ กินมากนะครับ ในขณะที่ความละเอียด ที่ต่ำลงมานะครับ อย่างเช่น Full HD นะครับ ขอดูความละเอียด Full HD ก่อนนะกัน นะครับFull HD นะครับ เฉลี่ย bitrate ก็จะประมาณ 30 กว่าๆนะครับ 35 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วน EXIF นะครับ ก็คือ รายละเอียดนะครับของตัวภาพนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมีซีรีส์นะครับ ตามนี้นะครับ Camera Maker นะครับ iCat นะครับ Camera Model เป็น V Series Camera นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่แสงน้อย นะครับ ถ้าเป็นที่แสงน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ISO 1600 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่แสงน้อยนะครับ เปิดให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างที่ผมลงให้แล้วกัน นะครับ จะประมาณนี้ วิดีโอที่แสงน้อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ bitrate ก็กินอยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ ถ้าเป็นแค่ 4K 30 เฟรมนะครับ เป็นความละเอียดที่ดีสุดนะครับ ก็จะกิน bitrate ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น 4K 60 เฟรมแล้วก็มันก็จะออกแนว Double Frame นะครับ ภาพก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ จะเป็น บน gimbal นะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอมาสรุปกันแล้วกันนะครับว่าเป็น 4K Double Frame นะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับ เนื่องจากชิปเซ็ตนะครับ iCatchTech นะครับ V35AX V37 และ V39 นะครับ อยู่ใน rate ของชิปนะครับ ราคาประหยัดนะครับ เป็นชิปต้นทุนต่ำนะครับ ราคาประหยัดนะครับ การใช้งานนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะเป็นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ใช่ real hardware นะครับ แม้จะอ้างอิงจาก CCD Image Sensor นะครับที่เป็น Sony นะครับก็ตามนะครับว่าจะเป็น Sony นะครับ 078 หรือ IMX 386 นะครับ แต่เรื่องการสั่นนะครับถือว่าทำงานได้ดีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับที่ทำออกมาแล้วก็มีไมค์2ตัวนะครับ ไมค์นอกและไมค์ในนะครับ มีตัดเสียงลมนะครับ ที่หลังจอก็จะมีเมนูแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีของขายแล้วนะ discontinue ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ K90 นะครับ 4K 60 frame second นะครับ ES
เพิ่มเติมนะครับรายละเอียดนะครับ FCCWO นะครับ H9R และก็ AT-S9TR นะครับ 2 ตัวนี้นะครับจะใช้นะครับชิปตระกูล Sunplus นะครับเหมือนกันกับตัว K90 นะครับตัว K90 จะเป็น V37 V ทับ V39 นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น V35AX รุ่นใหม่นะครับจะเป็น 4K นะครับ 60 เฟรม by software เหมือนกันนะครับพวกนี้นะครับจะถ่ายที่ความละเอียดนะครับที่ 4K 30 จะโอเคที่สุดนะครับพวก 4K 60 เฟรมแล้วก็ Full HD 60 เฟรมภาพจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะพวกนี้นะครับชิปนะครับเป็นชิปนะครับราคาประหยัดนะครับเกรดราคาต่ำนะครับก็จะเป็นพวก 4K 60 เฟรม by software ตระกูล Sunplus พวกนี้นะฮะวิธีสังเกตนะครับเมนูนะครับให้ดูเมนูนะครับสีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับจะคล้ายๆกับ AT-S60TR Keylead นะครับ K80 นะครับแล้วก็ Wave นะครับ 7LE นะครับจะคล้ายๆกันส่วน EK นะครับ H9/H9R 2022 EAS นะครับจะเป็นเมนูสีขาวเหมือนกันกับตัว K90 นะครับคล้ายๆกันเลยเพียงอาจจะขาดนะครับฟังก์ชันนะครับ Fast Motion นะครับแล้วก็ Slow Motion นะครับก็จะไม่มีอยู่ใน Eken H9 ตัวนี้นะครับ